ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลตำบลหนองผึ้ง เทศบาลตำบลหนองผึ้งตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านหนองผึ้งเหนือ ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองผึ้ง เป็นเทศบาลตำบลหนองผึ้ง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 12.62 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมเขตรับผิดชอบ 8 หมู่บ้าน และมีประชากรทั้งสิ้น 15,821 คน เทศบาลตำบลหนองผึ้ง แบ่งการบริหารราชการออกเป็น 2 ฝ่าย คือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ โดยฝ่ายบริหารนำโดย นางมาลีสิงห์ด้วง นายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้ง มีนายอนุสรณ์ไม้สน และนายปิยะตนกิจ เป็นรองนายกเทศมนตรี มีนางพันนีประสาน เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรี และนายปรีชาสรรพศรีเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้ง ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายปริญญาปัญญา ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองผึ้ง นายสมัยวนดี รองประธานสภา และนายธรรมศักดิ์พุทธทอง เลขานุการสภาเทศบาลตำบลหนองผึ้ง พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองผึ้งที่มาจากการเลือกตั้ง เทศบาลตำบลหนองผึ้ง แบ่งโครงสร้างส่วนราชการออกเป็น 6 ส่วนราชการ เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อน หรือพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้นโยบายการพัฒนาของนายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้ง โดยมีนายธรรมศักดิ์พุทธทองดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลหนองผึ้ง และนางสิรินรัตน์จีแดงดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลหนองผึ้ง กำกับดูแลส่วนราชการดังนี้ 1. สำนักปลัดเทศบาล มีนางอัญรินทิพย์ธนวิกรม หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล รับผิดชอบกำกับดูแล 2 ฝ่าย 8 งานดังนี้ 1. งานบริหารงานทั่วไป 2. งานส่งเสริมการเกษตร 3. งานกิจการสภาเทศบาล 4. งานนิติการ 5. งานการเจ้าหน้าที่ 6. งานนโยบายและแผน 7. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 8. งานทะเบียนราษฎร์ 2. กองคลัง มีนางยุพินพรหมศาสตร์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง รับผิดชอบกำกับดูแล 2 ฝ่าย 5 งานดังนี้ 1. งานการเงินและบัญชี 2. งานพัสดุและทรัพย์สิน 3. งานบริหารงานทั่วไป 4. งานประโยชน์และกิจการพาณิชย์ 5. งานแผนที่ภาษีและงานทะเบียนทรัพย์สิน 3. กองช่าง มีนางอุมาออนโพธิยา ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง มีหน้าที่กำกับดูแลงาน 1 ฝ่าย 3 งานดังนี้ 1. งานวิศวกรรมโยธา 2. งานสาธารณูปโภค 3. งานบริหารงานทั่วไป 4. กองการศึกษา มีนางสาวนงรามพุทธิมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา รับผิดชอบดูแลงาน 1 ฝ่าย 4 งานดังนี้ 1. งานการศึกษาประถมวัย 2. งานกีฬาและนันทนาการ 3. งานส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรม 4. งานบริหารงานทั่วไป 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีนายรักนรินทร์แก้วมีศรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่กำกับดูแลงาน1ฝ่ายประกอบด้วย 4 งานดังนี้ 1. งานอนามัยสิ่งแวดล้อม 2. งานส่งเสริมสุขภาพ 3. งานบริการแพทย์ฉุกเฉิน 4. งานบริหารงานทั่วไป 6. กองสวัสดิการสังคม มีนางสาวจิรัตน์การดาจันทีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่กำกับดูแล 1 ฝ่าย 2 งานดังนี้ 1. งานพัฒนาชุมชน 2. งานสังคมสงเคราะห์ จากสภาพทั่วไปและโครงสร้างการบริหารของเทศบาลตำบลหนองผึ้ง นางมาลีสิงห์ด้วง นายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้งจึงได้มีนโยบายเร่งด่วนในการพัฒนาพื้นที่ภายใต้ข้อจำกัดในช่วงสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 ในคอนเซปต์ปรับบ้านแปงเมืองประกอบด้วย 1. การสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ปฏิบัติงานภาคสนาม โดยนายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ปฏิบัติงานที่จะต้องเผชิญเหตุหน้างาน จึงมอบสวัสดิการโดยการทำประกันอุบัติเหตุให้กับผู้ปฏิบัติงานภาคสนามจำนวน 33 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 13,167 บาท 2. การพัฒนาถนนและเส้นทางการคมนาคม โดยฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน จึงร่วมกันลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการคมนาคม โดยลำดับแรกได้ทำการตัดกิ่งไม้ที่ปกคลุมถนนให้มีความโปร่งและโล่งทำให้การสัญจรของประชาชนสะดวกปลอดภัย ทั้งกลางวันและกลางคืนเพิ่มมากขึ้น มีการกวาดถนนสายเชียงใหม่ลำพูนเป็นประจำทุกวัน รวมทั้งติดตั้งกระจกโค้งแทนจุดที่ชำรุดให้สามารถใช้งานได้เป็นปกติ 3. การพัฒนาแหล่งน้ำลำคลองเนื่องด้วยตำบลหนองผึ้งมีลำคลองที่สำคัญไหลผ่านชุมชนทำให้มีปัญหาวัชพืชที่เกิดขึ้นตามลำคลองรวมไปถึงปัญหาการทิ้งขยะของประชาชนลงในลำคลองทำให้เกิดเป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำจึงได้ร่วมกันกำจัดวัชพืชในลำคลองและรณรงค์ให้ประชาชนงดเว้นการทิ้งขยะครัวเรือนลงในลำคลองอีกด้วย 4. การส่งเสริมและการขยายพันธุ์ดอกเอื้องผึ้งในสมัยที่นายธวัชตุ้ยแสงอดีตนายกเทศมนตรีตำบลหนองผึ้งซึ่งเป็นผู้ริเริ่มนำดอกเอื้องผึ้งมาประดับไว้บนต้นยางนาเป็นพื้นที่นำร่องของอำเภอสารภีด้วยความตั้งใจและความพยายามของนางมาลีสิงห์ด้วงซึ่งเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองผึ้งรวมระยะเวลา 12 ปีได้เล็งเห็นถึงความเป็นมาของพื้นที่ตำบลหนองผึ้งเกี่ยวกับต้นยางนาและดอกเอื้องผึ้งที่อยู่บนถนนสายเชียงใหม่ลำพูนจึงได้นำดอกเอื้องผึ้งที่เกาะอยู่ตามต้นยางนามาขยายพันธุ์จากลำต้นที่แก่เหมือนคนวัยชรานำลงมาดูแลและขยายพันธุ์ฟูมฟักให้ต้นดอกเอื้องผึ้งได้รับปุ๋ยและฮอร์โมนจนปัจจุบันได้มีการทำโรงเรือนเพื่อดูแลออกดอกให้ได้เห็นและในโอกาสต่อไปจะได้นำกลับไปติดบนต้นยางนาในพื้นที่ตำบลหนองผึ้งทั้งนี้โดยความร่วมแรงร่วมใจของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลหนองผึ้งด้วยดีสำหรับโครงการโดดเด่นที่เทศบาลตำบลหนองผึ้งขอนำเสนอในวันนี้ได้แก่โครงการจัดตั้งศูนย์แยกกักตัวในชุมชนหรือ Community Isolation เริ่มตั้งแต่ปลายปี 2562 ประเทศไทยได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลตำบลหนองผึ้งได้เข้าร่วมการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐในการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคมาโดยตลอด โดยได้ดำเนินกิจกรรมประกอบด้วย 1. ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในสถานที่เสี่ยง 2. สอบสวนโรคกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองผึ้ง 3. แจกหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ประชาสัมพันธ์สื่อแผ่นพับ และสื่อออนไลน์ต่างๆ 4. เฝ้าระวังในหน่วยงาน คัดกรอง จำกัดการเข้าออกในบริเวณสำนักงาน จนกระทั่งในปี 2564 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการแพร่ระบาดของโรคเป็นวงกว้าง และมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น จังหวัดเชียงใหม่จึงได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดตั้งศูนย์แยกกักตัวในชุมชน Community Isolation ในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 เทศบาลตำบลหนองผึ้งได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีคณะกรรมการหน่วยปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลตำบลหนองผึ้งทำหน้าที่ในการประสานกับหน่วยงานต่างๆดำเนินการป้องกัน ควบคุม และระงับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ควบคุม กำกับ ดูแล ให้คำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ในระดับพื้นที่ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรค ค้นหา ติดตาม ตรวจสอบ การเฝ้าระวังกักกันตนเองที่บ้าน Home Quarantine ของกลุ่มเสี่ยง รวมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกช่องทางในพื้นที่ที่เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรค และพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หรือต้องกักตัว หรือได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศูนย์แยกกักตัวในชุมชน Community Isolation เทศบาลตำบลหนองผึ้ง มีจำนวน 30 เตียง โดยเทศบาลตำบลหนองผึ้งใช้อาคารศูนย์สาธารณสุขชุมชนเป็นที่ตั้ง รวมทั้งให้การสนับสนุนการจัดหาวัสดุอุปกรณ์สำหรับการใช้ในศูนย์ ประกอบด้วย เตียงผู้ป่วย ฉากกั้น กล้องวงจรปิด และวัสดุอุปกรณ์อื่นๆ ตามที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองผึ้งร้องขอ รวมเป็นงบประมาณทั้งสิ้น 127,127 บาท อีกทั้งยังประสานหน่วยงานราชการและเอกชนให้ความช่วยเหลือในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับผู้ป่วย โดยมีผู้ป่วยสะสมที่เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 172 คน แยกเป็นชาย 101 คน แยกเป็นหญิง 71 คน ทั้งนี้เทศบาลตำบลหนองผึ้งยังได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองผึ้งในการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ เข็มที่ 1 ในวันที่ 9 12 16 19 23 และ 26 พฤศจิกายน 2564 เข็มที่ 2 ในวันที่ 13 14 และ 28 ธันวาคม 2564 การดำเนินงานของหน่วยปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลตำบลหนองผึ้งพบว่าตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 มีผู้สัมผัสเสี่ยงที่มีคำสั่งกักตัว โดยเทศบาลตำบลหนองผึ้งได้ช่วยเหลือจัดหาอาหาร 3 มื้อต่อวัน รวมทั้งสิ้น 522 คน ดังนี้ 1. หมู่ที่ 1 จำนวน 43 คน 2. หมู่ที่ 2 จำนวน 41 คน 3. หมู่ที่ 3 จำนวน 32 คน 4. หมู่ที่ 4 จำนวน 110 คน 5. หมู่ที่ 5 จำนวน 58 คน 6. หมู่ที่ 6 จำนวน 158 คน 7. หมู่ที่ 7 จำนวน 17 คน 8. หมู่ที่ 8 จำนวน 63 คน ปัจจุบันจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในตำบลหนองผึ้งมีจำนวนลดลง จึงได้ปิดศูนย์แยกกักตัวในชุมชน Community Isolation เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เทศบาลตำบลหนองผึ้งยังคงติดตาม ดูแลและประสานงาน ในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการควบคุม ป้องกัน และระงับยับยั้งการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน